สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ เอ่อ ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปเลยว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร นี่เป็นคลิปแบบดวงทั่วไปเป็น general reading เป็นพลังงานรวม ดังนั้นถ้าคุณเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่ามันตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลยเกิดขึ้นได้ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ ขอให้รับชมเป็นไกด์ไลน์เพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งในชีวิตก็ได้ ไม่อยากให้อินให้เครียดหรือซีเรียสกับมันเยอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงนี้หน่อยค่ะ ความรักของชาวกุมในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ อ่า ณเวลานี้เนี่ย แอนมองว่า คุณมองความรักเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไกลตัวคุณมากๆเลยชาวราศีกุมคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากมีความรักนะ แต่ใจคุณน่ะรู้สึกว่า รักแท้มันมีจริงหรือเปล่า ความรักดีๆที่คุณต้องการมันมีจริงหรอ สิ่งที่คุณคาดหวังมาตลอดอะ สิ่งที่คุณเคยได้รับมาตลอดอะ ทำไมมันไม่เคยดีเลย ความรักดีๆแบบคนอื่นเขาที่เขามีเนี่ยอยู่ที่ไหน ในใจคุณนะเวลานี้เต็มไปด้วยความรู้สึกนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณเป็นคนโสดที่ปฏิเสธความรัก คุณอยากจะมีความรักแต่ว่า เอ่อ มันก็ไม่มีความรักดีๆ หรือไม่มีใครเข้ามาสักทีอะ จนคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้ว แล้วไม่เดินจากเราไป หรือเมื่อไหร่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วทำให้เราเข้าใจว่าความรักมันเป็นแบบนี้ ความรักที่ดีมันคือแบบนี้เองนะคะ แล้วจะเป็นยังไงอีกคะ ความรักชาวกุมในช่วงนี้ โอ้ my god ปักนี้เป็นเรื่องของคนรักเก่าเยอะแยะจริงๆ คนคนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวกุมเร็วๆนี้นะ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้ว ถ้าใครที่โสดไม่เคยมีแฟนเลย คนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณ เป็นเพื่อนสมัยเรียน เป็นเพื่อนสมัยทำงานที่ทำงานเดิมหรือใดๆก็ตามแต่นะคะ คนที่หายไปนานมากอะในชีวิตคุณเนี่ยนะคะ คนคนนี้แต่เขาไม่เคยหายไปจากความคิดคุณเลยนะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่คุณนึกถึงอยู่เสมอ หรือเขาอาจจะเป็นคนรักที่เลิกกันไปแล้วแต่ยังตัดกันไม่ได้จากใจนะคะ แล้วคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกแต่ แอนดูแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีกำแพงอะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึง มาดูกันว่าคุณหรือเขาที่มีกำแพง อ่ะ ตัวคุณ คือแอนมองว่าตัวคุณอย่างที่บอกนะ อยากมีความรักไหมอยากมี แต่ก็กลัวอาจจะด้วย อาจจะด้วยความทรงจำที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวคนใกล้ตัวนะคะ ความรักมันภาพจำของคุณไม่สวย หรือบางทีเกิดขึ้นกับประสบการณ์ของตัวเอง ความรักครั้งก่อนมันจบแล้วมันไม่ดี ทีนี้เนี่ยคุณเลยรู้รู้สึกกลัวเวลาที่จะมีความรักเข้ามา รู้สึกกลัวที่จะที่จะต้องมองไปในอนาคตว่าคนคนนี้เขาจะทำยังไงกับเราต่อไป คนคนนี้เขาเข้ามาในชีวิตเราเพื่ออะไร ความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางไหนต่อ ชาวกุมเป็นคนที่ใช้สมองเยอะ เยอะบางทีเยอะเกินไปนะคะ จนหมายถึงคุณติดอยู่ในกับดักความคิดของตัวเองนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาอื่น แต่ว่าเป็นกับดักความคิดของคุณ แล้วคนคนนี้ที่จะเข้ามาเขาเข้ามาเพื่ออะไร แอนว่าเขาไม่ได้มีจุดประสงค์ที่แย่เลยนะ แต่ว่าด้วยด้วย จะเรียกว่าพรหมลิขิตก็ไม่เชิง จัดเมนต์มาพร้อมกับห้าดาบ แอนมองว่าความรักครั้งนี้เนี่ยนะคะ มันอาจจะยาก ด้วยความที่ว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนในแบบที่คุณกลัวเลย เป็นคนในแบบที่ คนเก่าก็ทำอย่างเงี้ย คนเก่าก็เข้ามาแบบนี้เลย เริ่มต้นอย่างนี้เลย หรือ คนรอบข้างรู้สึกว่าประสบการณ์ที่คุณจดจำมาจากคนรอบข้างอย่างเช่น คนแบบนี้จะดูเจ้าชู้ คนแบบนี้จะไม่จริงใจหรืออะไรอย่างเงี้ย มันฝังใจในความคิดของคุณเอง แล้วคนคนนี้ดันเข้ามาในแบบที่คุณกลัวอยู่แล้วอะ เขาจะเป็นคนในแบบที่คุณมีอดีตฝังใจกับคนลักษณะนี้อยู่แล้ว แล้วคนแบบนี้เข้ามาอีกนะคะ หรือเขาคือคนเดิมที่ทำให้คุณเจ็บเลย แล้วคุณแล้วเขากลับเข้ามาอีกแบบเนี้ยเขาคิดจะทำยังไงกับเราต่อไปคะอ่ะอย่างที่บอกเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยนะ คนคนนี้เขาไม่ได้มีเจตนาร้าย ร้ายอย่างเดียวคือปาก อาจจะเป็นคนปากไม่ดีหรือเปล่า เป็นคนไม่ได้ปากไม่ดีในที่นี้หมายถึงว่า เป็นคนพูดจาโผงผาง เป็นคนพูดจาไม่รักษาน้ำใจ หรือพูดจาไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยอ่ะ ไม่ได้ปากหวาน เป็นคนพูดตรงนะคะ เป็นคนพูดซื่อๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าพูดจาแล้วแบบมันมันทำให้เราจุกอกหรือแบบทิ่มแทงเราโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจอะนะคะ พูดตรงประเด็นอย่างเงี้ย แต่แอนมองว่าเขาเข้ามาเพื่อที่จะมอบความสุขสนุกสนานให้กับชีวิตเราจริงๆ เขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมคนคนนี้ดูปลีกวิเวกจังเลย ทำไมคนคนนี้ดู เออ เป็นคนเงียบๆแต่ว่าน่าสนใจนะ และแอนมองว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าๆจริงๆนะ ทั้งหกถ้วยทั้งอัศวินถ้วย อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนที่คุณเคยรู้จัก คนที่คุณเคยดีล หรือคนในแบบที่คุณเคยกลัว คนในแบบที่คุณเคยแอนตี้ อย่างเช่น บางคนคิดว่าไม่ชอบผู้ชายในเครื่องแบบ ไม่ชอบผู้ชายแบบในเครื่องแบบเพราะเจ้าชู้ อย่างเงี้ย เออ ลักษณะประมาณนั้นนะคะ แล้วเขา แล้วเขาทำอาชีพแบบนั้นอะแล้วเขาเข้ามาแล้วเนี่ยคุณกลัวนะคะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ เริ่มต้นเถอะ คุณนะคะ ไม่ต้องกลัวฝนแล้ว ความสัมพันธ์นี้มันสามารถไปได้แล้วอย่าคิดอะไรไปก่อน อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเป็นแบบนี้ชีวิตเราต้องเป็นตามนะ ไม่ได้หมายความว่า คนนั้นเคยทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้อีก หรือแม้แต่เขาคือคนเดิมในวันนั้นที่เคยทำให้คุณเสียใจนะวันนี้คุณคะ เราในวันนี้ยังไม่เหมือนเราในเมื่อวาน เราในเดือนนี้ไม่เหมือนเราเดือนที่แล้ว เราในปีนี้ก็ไม่ได้เหมือนเราในปีที่แล้ว ความคิดคนเราเปลี่ยนไปทุกวัน เขาอาจจะกลับมาในเวอร์ชันที่มันดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ อ่า ทีนี้ขอดูคำแนะนำหน่อยสิ ชัดเจนมากเลยใบแรกขึ้นมาเลย อย่าให้อดีตดึงรั้งคุณเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าอดีตนั้นจะเป็นอดีตของคนคนนี้ที่เขาเคยทำไว้กับคุณ หรือเป็นอดีตความทรงจำของคุณสมัยเด็ก หรือเรื่องราวในครอบครัวคนใกล้ตัวใดๆก็ตามที่ทำให้คุณมีอคติกับเรื่องของความรัก หรือคนคนนี้เขาเคยเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ ขอให้คุณศรัทธา นะคะ ศรัทธาในความฝัน ศรัทธาในความเชื่อ ศรัทธาในความรัก อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคุณอาจจะสงสัยความรักดีๆมีจริงไหม ความรักดีๆอยู่ที่ไหนนะคะ ขอให้คุณรู้ว่าไม่ว่าครั้งนี้ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในรูปแบบไหน จะมาในรูปแบบของคนที่คุณเคยกลัว คนที่คุณเคยทำคุณเจ็บ หรือคนในแบบที่ลักษณะที่คุณเคยฝังใจ ขอให้รู้ว่าครั้งนี้วงจรใหม่ๆที่เริ่มต้นหมุนอีกครั้งระหว่างคุณกับเขาเนี่ย วงล้อแห่งโชคชะตานี้จะไม่เหมือนเดิมแล้ว มันจะดีขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่น ว่าคนเราทุกคนเมื่อเวลาผ่านไปมันจะพัฒนาขึ้นในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมได้นะคะ ชาวกุมภ์ โอเค อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีแหละ ก็เป็นดวงทั่วไป เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ